สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กศน.อำเภอกันตัง วันนี้จะพาทุกท่านไปชมผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ การดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าผ้าณกศน.ตำบลคลองลุ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม ณ กศน.ตำบลย่านซื่อ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า ณ กศน.ตำบลคลองชีล้อม และกศน.ตำบลบางสัก กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า ณ กศน.ตำบลบางเป้า และกศน.ตำบลคลองลุ หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าผ้า ณ กศน.ตำบลก่อลีบง หลักสูตรการทำอาหารขนม ณ กศน.ตำบลคลองชีล้อม และกศน.ตำบลควนธานี กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการ จักสานก้านจาก ณ กศน.ตำบลบางหมาก หลักสูตรการทำอาหารขนม ณ กศน.ตำบลควนธานี การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ณ กศน.ตำบลคลองลุ หลักสูตรการปลูกผักเกษตรธรรมชาติ ณ กศน.ตำบลคลองชีล้อม โครงการพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการเข้าใจดิจิทัล ณ กศน.ตำบลวังวน กศน.ตำบลควนธานี กศน.ตำบลบางหมาก และกศน.ตำบลคลองลุ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการเต้นแอโรบิก ณ กศน.ตำบลบางสัก หลักสูตรการป้องกันโรคโควิด -19 และโรคไข้เลือดออก ณ กศน.ตำบลบางเป้า กศน.ตำบลวังวน และกศน.ตำบลก่อดีบง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรวัยรุ่นสดใสห่างไกลยาเสพติด ณ กศน.ตำบลนาเกลือ หลักสูตรการป้องกันโรคโควิด -19 และโรคไข้เลือดออก ณ กศน.ตำบลบางเป้า กศน.ตำบลวังวน และกศน.ตำบลเกาะลิบง การจัดการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom และการพบกลุ่ม การประเมินระดับการรู้หนังสือ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ กศน.ตำบลต่างๆ และบ้านหนังสือชุมชน วันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ร่วมต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดนิทรรศการชมรม To be Number One และผลิตภัณฑ์จากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วันที่ 13 กรกฎาคม 2563 กศน.ตำบลย่านซื่อ ซึ่งเป็นตัวแทนกศน.ตำบลระดับจังหวัด รับการประเมินกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับกลุ่มอันดามัน วันที่ 17 กรกฎาคม 2563 กศน.อำเภอกันตัง รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา วันที่ 21 กรกฎาคม 2563 กศน.อำเภอกันตัง ร่วมให้บริการประชาชนตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ บ้านเขาพลู ตำบลบางสัก วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 บุคลากร กศน.อำเภอกันตัง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีลงนามถวายพระพร พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้งหมดนี้นะคะ คือผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอกันตัง ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ